Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
รับเติม ruby ราคาถูก แพ็คเติมได้ทันทีไม่ต้องรอนะฮะ เฉพาะระบบ Android เท่านั้นนะครับผม แล้วก็มีระบบเติมเครดิตไลน์นะครับผมระบบนี้ต้องจองคิวก่อนนะครับผมเพราะต้องใช้เวลาในการเติมนะครับผมเครดิตไลน์สามารถซื้อ ruby แล้วก็ซื้อไอเทมต่างๆในเกมไลน์ได้ทุกเกมนะครับผมแล้วก็สามารถซื้อสติกเกอร์ได้เลยนะครับผมสติกเกอร์ไลน์ต่างๆนะฮะก็ยังไงก็อย่าลืมทักเพจ LUNGYUT Channel นะครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNGYUT Channel นะครับผม โอเคครับผมวันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่ในเกม LINE Rangers นะเรามาอยู่ใน ไอ ดี ป้ายม่วงนะครับผมเราจะมารีวิวนะครับผมเจ้าตัวฮิมาวารินะครับผมฮิมาวาริในร่าง Hyper Master นะครับผมก็ว่าจะลงตั้งแต่วันแรกๆแล้วแต่ว่า มันไม่มีเวลาจริงๆนะครับผมก็เนื่องด้วยภารกิจการงานอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมก็วันนี้ได้เวลาได้โอกาสแล้วครับผมเราก็มารีวิวนะครับผมในร่าง Hyper Master นะครับผมก็ก่อนอื่นนะครับผมขอไปแนะนำเกียร์ก่อนนะครับผมมันเป็นเกียร์สายไหวพริบนะฮะ ผมแนะนำนะให้ใส่เกียร์ที่แบบว่ามันเน้นเลือดแล้วก็ออก skill จะดีมากๆเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับผมฮิมาวาริชิโร่นะสำหรับเกียร์ฟรีนะไม่ต้องไปเน้นอะไรครับผมลดลงลดแร่ไม่ต้องไปเน้นอะไรเลยเน้นเลือดแล้วก็ออก skill นะครับผมสำหรับ เจ้าตัวสุนัขเฝ้าบ้านอะไรเนี่ยสุนัขบ้านโนฮาร่าอะไรเนี่ยฮิมาวาริชิโร่นี่นะครับผมขอเรียกสั้นๆว่าฮิมาวาริก็แล้วกันนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของมันกันก่อนก็แล้วกันนะครับผมคือมันมีตีเวทมาถึงหนึ่งล้านเลยนะครับผมหนึ่งล้านสามเลยนะครับผมโอ้โห เยอะนะตีเวทหนึ่งล้านสามนะพลังชีวิตนี่ห้าล้านกว่าเลยนะครับผมโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยทำไมมันเยอะอย่างเงี้ยครับผมโอเคก็มีความเร็วในการโจมตีนะแต่เคลื่อนที่ช้านะ Ranger ตัวนี้นะครับผมยืนจุดสองร้อยเจ็ดสิบนะครับผมก็ ใช้แร่ธาตุนะครับผม hyper เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ นะครับผมเออก็ค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะแต่ก็ไม่ถือว่าเยอะมากนะครับผม skill หนึ่งนะครับผมดวงตาใสซื่อนะฮิมาวาริจะจ้องมองศัตรูด้วยดวงตาที่น่ารักนะฮะแล้วก็สร้างผลลัพธ์ด้านลบให้แก่ศัตรูนะ skill หนึ่งยกเลิกอมตะนะฮะแล้วก็มี skill อ่าใบนะครับผมแล้วก็ทำศัตรูในพื้นที่เนี่ยมีลำนำเย้ายวนหกวินาทีนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะติดง่ายขนาดไหนนะครับผมสำหรับเจ้าฮิมาวารินะรำนำเย้ายวนนะครับผม ก็ skill หนึ่งไม่มี damage ใดๆทั้งสิ้นนะเป็นสาย buff ล้วนๆเลย skill หนึ่งส่วน skill สองก็ไม่มี damage นะฮะก็ แต่ตีธรรมดามันน่าจะตีแรงนะครับผมสำหรับฮิมาวารินะฮะเพิ่มอัตราการหลบทักษะเพิ่มอัตราการต้านทักษะนะฮะฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ค่อนข้างอ่าไม่เท่าไหร่นะสำหรับ skill สองนะจุดเด่นอยู่ที่ skill หนึ่งแล้วก็ความสามารถ hyper นะศัตรูใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้น สอง เท่านะครับผมอันนี้ใน ไอ ดี ไปม่วงนะ ช่องสุดท้ายนี่ผมเลยเลือกเป็นกระดิ่งคริสต์มาสนะส่วนสายฟรีเนี่ยควรดอง ruby ไว้ในรอบกิจกรรมคริสต์มาสนะผมบอกไว้หลายคลิปแล้วนะครับผมเกียร์กระดิ่งคริสต์มาส สมควรอย่างยิ่งที่จะอยู่ในสายฟรีนะต้องมีทุกคนเพราะว่าเป็นเกียร์ที่ดีมากๆเลยนะครับผมอ่ะดอง ruby ไว้เปิดกันได้นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปลองดู skill ของฮิมาวาริกันหน่อยก็แล้วกันนะว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม เราจะไปลองกันที่ด่านสามเก้าหกก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวจะใช้ฮิมาวาริเดินออกมาเพื่อที่จะดู skill นะเราก็ไปปิดท้ายด้วยการตี พี วี พี นะครับผมมาลองดูว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมไป เราไปกันได้แล้วนะฮะ โอ้ auto auto ครับโอเคฮิมาวาริออกมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ buff หน้าป้อมด้วย skill นะครับผม เป็น skill สองนะฮะ อือหือตีตีแล้วติดนะ เนี่ยอือหือ skill หนึ่งอยู่ไหนฮะ skill หนึ่งไม่ออกเฉยครับผมโอ้โห skill หนึ่งลำนำนะลำนำอยู่ skill หนึ่งเลยครับผมอือแพบแพบพับ มาหน้าป้อมตัวเองสักหน่อยก็แล้วกันนะรอให้มันติดนี่ครับผมลำนำเย้ายวนติดแล้วนะครับผมเป็น skill สองนะเออ หกวินาทีนะก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับผมเนี่ย ก็ปล่อยออกมาสักสามตัวนะถึงจะติดตัวหนึ่งก็ถือว่าติดพอใช้ได้อยู่นะครับ คือเราใช้เกียร์ที่มีออก skill ด้วยไงมันก็เลยค่อนข้างที่จะติดอยู่นะครับผมเปรียบเทียบกับคาริสผมว่ามันก็สูสีนะสำหรับการเอ่อเนี่ยมันก็ติดเรื่อยๆนะคาริสมันก็ติดเรื่อยๆนะครับผมสำหรับเนี่ยเห็นไหมมันก็ติดเรื่อยๆนะเน้นได้ออกตัวเยอะๆนะ มันก็ติดอยู่เรื่อยๆนะฮะก็เนี่ยดูดิติดแล้วมันก็กลับมานะครับหกวินาทีนะฮะ หืม หลอดเลือดอะไรครับเนี่ย เอ้าบักเฉยดูดิครับผมทุกคน โอ้ my god นี่ครับโหมันหิวเลือดถี่มากเลยนะ skill สองออกเยอะจัดเลยนะครับผม ก็ skill สองมัน cooldown เก้าวินะ skill หนึ่ง cooldown สิบสองวินะครับผมก็ถือว่าครับผม skill สอง cooldown เก้าวินี่ก็ถือว่าเร็วอยู่นะแต่ แต่ก็เร็วอ่ะเออเอ๊ะยังไงมันก็เร็วนะครับผมแต่มันก็ สัก แปดวิหกวินี่ก็กำลังเลยแบบจี๊ดจ๊าดเลยนะเออแต่ก็เก้าวินี่สมดุลแล้วนะครับผมไปเดี๋ยวไปดูอีกทีนึงนะครับผมสำหรับ คือมันฮิวเลือดรัวๆเลยนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือฮิวเลือด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับผมเออโอ้ครับผมชินจังออกมาเฉยมาสายตูดเฉยเลยอะครับ มามา มาโอ้โหหน้ากาก action ออกมาเลยครับผม เนี่ยฮะมาถึง buff หน้าป้อมด้วย skill สองนะ มาถึง buff หน้าป้อมด้วย skill สองนะฮิวก่อนเลยมาถึงฮิวปั๊บเลยครับผมแล้วก็ออกมานะครับผมดูดิติดลำนำเย้ายวนนะครับผมเออ โอ้โหโอ้โห เนี่ยครับค่อนข้างค่อนข้างเก่งค่อนข้างเก่งผมบอกเลยว่าตัวนี้ค่อนข้างเก่งมากๆเลยนะฮิมาวารินะครับผม ว่า skill เร็วด้วยนะเดินออกมาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูเราปล่อยปล่อยมันเดินออกมาเดินออกมาปุ๊บมันก็แบบไม่ไม่ได้วาดอะไรเยอะแบบแบบมันขึ้นมากระโดดปุ๊บขึ้นไปแล้วก็ติด skill เลยนะไม่ได้ช้าอะไรนะฮะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมอ่าสำหรับเจ้าฮิมาวาริชิโร่นะจำไว้นะครับผม skill สอง cooldown เก้าวินะออกจากป้อมมาปุ๊บมัน buff skill สองฮิวเลือดให้เพื่อนเลยนะครับผมไปฮะ ทีนี้เราไป พี วี พี กันดูนะครับผมว่ามันจะไหวไหม เอาละครับผมทีนี้เรามาอยู่ในโหมด พี วี พี นะครับผม เรามีอยู่เจ็ดคนลุงนะน่าจะตีได้สามครั้งนะเดี๋ยวเรามาลองกันดูกันว่า เจ้าฮิมาวาริชิโร่เนี่ยมันจะเก่งกาจขนาดไหนนะมาลองกับทีมนี้เลยนะฮะ ทีมนี้ไม่มีตัวบินนะแต่มีตัวกันบินนะโอเคเพราะฉะนั้นนะครับผมจะเอาทีม ทีมไหนครับทีมหนึ่งนะทีมหนึ่งที่ไม่มีตัวบินนะครับผมแล้วก็ใส่เป็น โคนี่นักพนันมานะครับผมไปครับผมทีนี้เรามาดูกันนะครับผมว่าฮิมาวาริเนี่ยจะแบกทีมได้ไหมนะครับผมนี่มาถึงออก skill เลยนะฮะออก skill คู่เลยนะกับอ่า โคนี่นักพนันนะแต่เรามาโฟกัสที่ ฮิมาวาริชิโร่นะครับนี่ฮะมามันฮิวเลือดดีมากๆเลยนะคือแบบถ้าเกิดดูรียางไม่ออก skill นี่ฮิมาวาริช่วยได้นะฮิมาวารินี่สามารถฮิวได้รัวๆเลยนะเพราะว่าออกมามันเนี่ย buff หน้าป้อมเป็น skill รูปหัวใจเลยนะครับผมเป็นแบบว่า เอ่อสายฮิวสาย buff ให้กับเพื่อนนะถ้าเกิดไม่มีตัวนี้คือทีมจะอ่อนดอยมากๆเลยนะครับผมเนี่ยดูดิแล้วมันติดลำนำเย้ายวนแบบดีมากๆเลยนะครับผม ตอนแรกผมนึกว่าจะตึงนะครับผมเกมนี้ก็ไม่ตึงนะก็แบบสบายสบายเลยนะครับโอ้โหฮิมาวาริครับผม โอ้ my god เก่งจัดเลยนะครับผมสำหรับฮิมาวารินะบวกมาสี่สิบเอ็ดแต้มนะ ไปครับอันนี้มีตัวบินนะ ดีลูฟี่นะผมมีตัวบินผมขอใช้ทีมห้านะครับผมทีมห้าแล้วก็ ผมจำเป็นที่จะต้องเอาตัวกันบินลงมาสองตัวนะครับผม ตัวกันบินลงมาสองตัวนะฮะไปครับผมว่องไวธาตุไม้นะฮะ เอาละครับผมทีนี้เราก็ใช้เป็น ตัวกันบินสองตัวนะครับผมแล้วก็ผมจะใช้เป็น อ่าซัลลี่ดาวินชีขึ้นมาแทนเอ่อ มันมี skill ใบของตัวฮิมาวาริอยู่แล้วนะมาแทนโคนี่นักพนันเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า combo ก๊อปปี้นี่มันจะเป็นยังไงครับผม combo ก๊อปปี้เนี่ยครับผม โครนนิ่งกับรำนำเย้ายวนนะฮะมาครับผมภาพเข้ามาโอ้โหฮิวครับ ฮิวแล้วก็กรอบ ฮิวแล้วก็กรอบฮิวคู่ครับผมเพราะว่าดาวินชีก็มี skill heal นะครับผมโอ้โห มันเป็น combo ที่ดีมากๆเลยทีนี้นะครับผมมาเดี๋ยวเรา โอ้โหโดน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 ขัดแล่อย่างหนักเลยนะตอนนี้นะครับผมอุ้ยมีเมริโอดัสด้วยนะครับผมไปครับผมฮิมาวาริทำงานหน่อยนะนี่เห็นไหมฮะรูปหัวใจขึ้นเต็มเลยนะครับผมนี่คือ ฮิวฮิวของ skill สองคือเป็นฮิวของฮิมาวารินะครับผมโอ้โหเพราะว่า LUNGYUT ปล่อยตัวออกมาเยอะมากเลยนะสำหรับฮิมาวาริชิโร่นะครับผมไปครับผมมาก่อนอื่นเนี่ยขอ ขอปล่อยตัวการบินออกมาก่อนเพราะว่ามันเดือดเดือดจัดๆโอ้โหโอ้โหเขาวิ่งช้าแต่เขาเลือดเลือดหนานะ วิ่งช้าแต่เลือดหนาครับผมโอ้ยอะไรกันครับเนี่ยไม่ตายนะเอาตายแล้วครับผมมาฮิมาวาริช่วยฮิวหน่อยโอ้โหเกาหลีเนี่ยครับผมยังมีคนใช้เจ้าเกาหลีอยู่นะครับโอ้ยเกาหลีนะฮะโอ้ my god มามาสู้ตายครับผมสู้ตายฮะสู้ตายจะตายหรือเปล่าโอ้โหยืมเทงเต้งอยู่บนหน้าป้อมเราเองเลยนะครับผมโอ้โหเมริโอดัสอย่างโกงครับแต่ไม่เป็นไรครับผมเรามี ฮิมาวารินะครับโอ้จะไหวหรือเปล่าฮิมาวาริไม่โครนเลยนะฮะไม่ติดลำนำเย้ายวนเลยมาติดหน่อยสิติดหน่อยสิครับ มาครับโอ้ยมาดันเราต้องดันอยู่เราต้องดันได้นะครับผมมา โอเคฮิมาวาริไปต่อครับไปต่อครับฮิมาวารินะ โอ้โหดีครับดูดิมันบัฟกันอยู่หน้าป้อมตัวเองนะเหมือนฟาร์มเหมือนเหมือนเหมือนฟาร์ม skill เลยนะครับผมหน้าป้อมตัวเองนะครับผมโอเคหลุดแล้วครับเราก๊อป อ่าเมลิโอดัสมาได้ด้วยนะก๊อปเมลิโอดัสมาได้ด้วยทั้ง แบบ combo สายก๊อปปี้นะครับผม combo สายก๊อปปี้นะฮะโอ้โหมาดูฮะจังหวะนี้ยังไงครับโอ้โห แจ่มแมวเลยครับผมคือแบบ ไอดีป้ายม่วงนี่รื่นปื๊ดลื่นปรื๊ดเลยนะครับผมโอ้โหดูฮะนี่ครับผม combo ก๊อปปี้คู่นะครับผมฮิวาวารินะครับผมยืนคู่กับแซลลี่ดาวินชีนะครับผม โอ้โหสุดยอด สุดยอดจริงๆโอ้โหยังใช้ได้ดีนะครับผมสำหรับอ่าแซลลี่ดาวินชีนะครับผมหามายืนคู่ฮิมาวาริได้เลยนะครับผม เน้นออก skill เป็นหลักนะครับผมจะดีมากๆดูดิเกาลงเกาหลีก๊อปปี้มาหมดเลยนะครับผม สุดยอดครับผมชนะไปนะครับผมอีกหนึ่งเกมนะครับผมเกมนี้ขอตึงๆขอตึงๆนะครับซูกิคนนี้ตึงแน่นอนนะครับผมตึงจริงๆด้วยนะฮะมีคาลิสด้วยของเขาใช้ combo ก๊อปปี้เหมือนกันนะมีคาลิสกับอ่าซารีดาวินชีเป็น hyper master นะครับผมไปครับผมเราไปดูเกมของเรากันหน่อยแล้วกัน combo ฮิมาวาริกับซารีดาวินชีนะครับผมไปฮะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้โห LUNGYUT เปลี่ยนทีมผิดด้วยนะครับผมคงต้อง มาครับรัวๆครับขอฟาร์มที่หน้าป้อมตัวเองก่อนตอนนี้นี่ครับผมสายก๊อปปี้นะฮิมาวาริฮิวครับผมโอ้โหหัวใจรัวๆเลยฮะโอ้โหง่ายเลยครับ เกมนี้ตอนแรกผมนึกว่าจะตึงนะแต่จริงๆถ้าเกิดเราไม่มีคู่สองตัวนี้ก็ตึงครับผมบอกเลยว่ามันจะไม่สามารถก๊อปปี้ดูดิเราโคลนนิ่งเราก๊อปปี้นะครับผมเจ้าตัวเอ่อเจสสิก้าอาเทนามาแบบเดือดเดือดแบบแบบก๊อปมาทั้งประเทศเลยนะก๊อปมาทั้งหมู่บ้านเลยก็ว่าได้ครับโอ้โหสุดยอดนะฮะสำหรับฮิมาวาริกับอ่าซารีดาวินชีถือว่าเป็น combo ที่สุดสุดจัดเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับการรีวิวฮิมาวารินะมันเป็น combo คู่ตัวไหนได้บ้างอะไรยังไงก็เราเนี่ยเน้นที่แบบว่า combo คู่พวกก๊อปปี้นะครับผมเอาไปยืนคู่กับคาริสก็ได้นะโอ้โหน่าจะเกลียนหน้าดูยังไม่ได้ลองนะเพราะว่า ไอ ดี นี้ไม่มีคาริสนะเลยใช้เป็นดาวินชีแต่ดาวินชียังไงก็ก๊อปโกงกว่านะครับก็ก๊อปมาทีละหลายตัวนะครับผมแต่ฮิมาวารินี่มันเป็นลำนำเย้ายวนนะก็สามารถลากศัตรูมาได้หนึ่งตัวนะครับผมลากศัตรูมาได้หนึ่งตัวแล้วอยู่ได้หกวินาทีนะครับผมสำหรับฮิมาวาริชิโร่นะครับผมค่อนข้างดีเลย buff หน้าป้อมหิวเลือดนะครับผมอ่ะโอเคครับผมวันนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง LUNGYUT Channel ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมอ่าไอดีป้ายม่วงต้องขอลาไปก่อนนะครับผม bye bye
ゆるりゆるゆるお元気。くるりくるくる渦巻き。お尻フリフリ魅力的。くればみんなでしよう。